เคาะมงเลย แอนโทเนียรอบพรีลิม สวยสะดุดสะกดทุกสายตา เรียกว่าช่วงเช้าของวันนี้ แฟนคลับนางงามคึกคืนกันเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 72 โดยแอนโทเนีย Miss Universe Thailand เป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการประกวดครั้งนี้ เพื่อลุ้นคว้ามง3กับประเทศ ล่าสุดเดินทางมาถึงรอบพรีลิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเหล่าสาวนางงามแต่ละประเทศก็งัดความสวยออกมาแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว ซึ่งทางด้านแอนโทเนียเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของเวทีนี้ โดยเธอเปิดตัวด้วยชุดเดรสสีม่วงอ่อนๆ ปล่อยผมตรง พกความมั่นใจมาเต็มร้อย แนะนำตัวเองได้สุดปังมาก ส่วนรอบชุดว่ายน้ำวันพีซสีเทาเหลือบมุก มาเดินได้ แบบสับเต็ม10ไม่หักกันเลยทีเดียว และสุดท้ายกับอวดโฉมสง่าในชุดราตรีซีทูบอกเลยว่าสวยสะดุดสะกดทุกสายตาจริงๆ เคาะเลยค่ะ มงสามมาแน่